คนจะเข้ามาที่ผมอ่ะอีไอนะ เออไม่รู้ทำเสียงนี้เพื่ออะไรแต่ เมื่อกี้ผมไปเล่นมาแล้ว โอ้โห สองรุมหนึ่งอย่างนี้ก็ได้เหรอครับโอ้เอาเอามาดิมาดิมาดิ มาดิอืมเจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้วนะเจ็บหนักแล้วนะ อืม ผมเริ่มรู้วิธีสู้กับมันแล้ว ไปทำอะไรใครที่ไหน เอ้ยเอ้ยคิดจะกินเหรอเอ้ยมันกิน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 ตี วิธีสู้ที่ดีที่สุดนะครับ เอาไม้กันเอาไว้แล้วก็ตีมันอ่ะตอนที่มันกำลังทำลายไม้อ่ะ นั่นคือวิธีสู้ส่วนวิธีกินก็กดค้าง ผมไม่ได้กินนานเกือบ เอ่ออันนั้นกินแล้วเหรออ๋อน่าจะเพิ่ม energy มั้ง กระป๋องนี้มันก็น่าจะเพิ่มเหมือนกัน เราคือถือสิ่งนี้ไว้ตลอดเวลานะ หน้าจอไปชิปล็อกด้วยซึ่งเอ่อ ห้ามหนูชิปล็อกมันไม่ชิปล็อกโอ้หน้าตาสวยๆคอเตอร์ อืม <laughs> โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น ใจเย็นพี่ ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็น โอ้ยจะเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้เหรอแย่แย่ เข้ายังไงวะ ประตูบ้านมันหายไปไหนวะ เปิดปิดเออจะเลิศว่ะ มีโคมไฟในนี้ด้วยไม่โดไม่โดไม่โดขออยู่ด้วยขออยู่ด้วยมาอยู่ด้วยกันเย้เย้ อยู่ด้วยกันเรามีความสุข เราไม่มีคอร์สเรามีแค่ปัจเจกับเครื่องดื่ม คอร์สน่าจะอยู่ที่บ้านเก่าบ้านที่เราสปอนอะอยู่ชั้นบนอะ ไม่ได้เก็บมาด้วยเสียดายจัง มันอยู่ด้านเอ้ยไม่มีปืนด้วยเหรอโอ้โหว้าวเรียกครั้งแรก ตอนแรกอุตส่าห์อยู่ได้ถึงวันที่สอง ตายก่อนแล้วก็เกิดใหม่ก็อัดคลิป อันนี้น่าจะโดนเพื่อนโดไปแล้วอ่ะ ปัญญาอ่อน เออเจออะไรด้วยมันเจเงี้ยเหรอ โอ้ยเอามาทำอะไรแย่ อันนี้คือ คืออ๋อแผนที่ เป็นแผนที่อ่ะแผนที่บ้านอะไรเงี้ย เอาไป drop ที่ไอ้เต็นท์ตรงนั้นดีกว่า ตรงนั้นมีโคมไฟอ่ะเพื่อนเราจะเอาไอ้นี่มาวางให้อ่ะ ต่อไป นะ เอาอาวุธมาวางให้ไปไปต่อ ติดเพื่อนใจเย็นก่อนโอ้โห เพิ่งเล่นได้แป๊บเดียวเจอเพื่อนตื่นซะแล้ว ไปปีโคมไฟกันดีกว่า วิ่ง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 เดี๋ยวขอจะสปอร์ตหายไปก่อน วิ่งวิ่งแบบพี่ตูน ผมคิดว่าอันนี้เอามาเล่นกับเพื่อนได้ดีเลย เอ้ยตอนตกดินแล้ววิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปหาเพื่อนก่อน มืดแล้วมันน่ากลัวดิ ถ้ามีไฟนี่คือแบบโคตรน่ากลัวเลยอะไรเพื่อน ถือโคมไฟไปแล้ว วางไว้ตรงนี้ ขอสแกนก่อนนะไอจุดที่เราอยู่นี่ปลอดภัยไหมนะ มีอยู่สามดอกกับอีกสองวงกลมเหรอ สามวงกลมน่าจะเพื่อนเรานะ ส่วนเอ น่าจะมีไอ้พวกหัววงกลมอยู่ข้างๆบ้านวะขอดูก่อน ไม่มีฮะ อะไรอ่ะถ้างั้นอ่ะ พอดีเพื่อนเราดูไม่ออกอ่ะเนี่ย งั้น drop ให้เพื่อนนะเพื่อนเอาไหมเนี่ย เครื่องสแกนเมอร์เนี่ย กำลังโจมตีเหรอ โอ้แหลก เออเสียใจจังเลยที่เกิดมาเจอเพื่อนอย่างนี้ ชัดเจนแล้วจุดวงกลมแบบก็คือเพื่อนเรา เออสร้างทางอีกทีได้แล้วเพื่อน เอ้ยมันกำลังจู่โจมโอ้โห อยู่ไม่ได้แล้วไอ้โอ้โห สวยเพื่อน ไอ้สิ่งฉันเก็บไว้เออไม่ได้ช่วยอะไรเลยนี่มันสปอตไลท์ไม่สปอตไลท์ดิ นี่มัน อะไรวะไม่รู้เขาถือแสงสว่างเหรอ ถือออกมาวางด้านนอกโอ้โหโอ้โหไม่น่าไหวแล้วเนี่ย โอ้ศพจิตแย่ โอ้ดีไหมไอ้พอเจ็บหลังโตมาแล้ว หาพอท้อ ตอบโต้ก่อน ตอบโต้ เอ้ยเจ็บตัวเล็กเจ็บตัวเล็ก ตีหัวมันไม่โดนมันถ้ามันไม่หันหน้ามามันก็มองไม่เห็นเอาจริง อะไรอะไรอะไร เออมันกำลังจะมากินเราโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 แหลกด้วยโอ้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 ย โอ้ยไปไหน ตอนกลางคืนมันดุจังวะ ไหนสแกนดูดิมันมีกี่ตัวละ โอ้น่าจะหมดแล้วมั้ง ไอ้วงกลมใหญ่ๆน่าจะเป็นเอ่อเพื่อนเราใช่ใช่ แล้วเพื่อนเราหายไปไหนแล้วเมื่อกี้เห็นเลือดแดงอยู่เอาไหมเพื่อนสแกนเครื่องสแกนเวอร์เนี่ยเอาไหม จะเอาเครื่องสแกนเวอร์ไหมถ้าไม่เอาจะได้เก็บ เอาเครื่องสแกนเวอร์ไหมถ้าไม่เอาผมเก็บแล้วนะ ไอ้จุดวงกลมไอ้ไม่ใช่จุดวงกลมจุดสี่เหลี่ยมนะเพื่อนเอาสแกนเมอร์ไป โอ้ยเนาะ มันแทะบ้าเนี่ย ไม่คิดจะซ่อมไม่คิดจะอะไรเลยนะ มันแทะบ้าสนุกเลยเนี่ย เคี้ยวกรอบแกรบกรอบแกรบเนี่ยฮะ โอ้ยตีนหัวเหรอโอ้เออ ยอมรับความตายครับ ไม่เคยอยู่ได้ถึงวันที่สาม มาหยิบค้อน ชั้นบนมันยังมีค้อนอยู่นะทุกคน เปิดประตูหน่อย ขนมเฮอร์ชี่ ถึงมันจะอร่อยกว่ามิสเตอร์บีนเถอะ ผมไม่เคยกินแต่ผมคิดว่าน่าจะอร่อยกว่ามิสเตอร์บีน ก็จะอร่อยกว่ามิสเตอร์บีน โอ้เพื่อนเพื่อนเพื่อนได้ แล้วไม่สิเราได้จากเพื่อนไปแล้ว เออต้องเรียกอย่างนี้สิถึงจะถูกถ้าเรียกว่าเพื่อนจากเราไปแล้วมันจะไม่ถูก เพราะเราเป็นผู้ Oh my god are you the Q Candy Oh my god are you the Q Candy are you the Q Candy Oh my god ตีก่อนเลย รักษาเอออย่ารับความตาย โหมันตึงเกินโอ้โหเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ้าย ผมฆ่าได้ร้อยตัวแพ้ตัวนี้ตัวเดียวโอ้เจริญ ตอนนี้ไม่ถึงร้อยหรอกฆ่าได้ไม่กี่ตัวดูที่มันจะมีตรา ไม่มี ก็ดีนะจะไม่มีใครคิดกันแล้วกัน ไม่ได้กระบองเหมือนรอบแรกเลยอะ ไม่แต่อาวุธเนี่ยที่เปลี่ยนไปไม่มีอะไรเปลี่ยนไปนอกจากอาวุธเลย บ้านนี้มีอะไรไหมเอ่ยจะ ได้แล้วเครื่องนี้มาด้วยประแจไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้ บ้านนี้ไม่รู้สิ ถ้าเปิดไปเจอหัวคนก็แปลว่าสี่เหลี่ยมคือหัวคนแล้วกัน อ่าใช่ด้วยไอ้พวกสี่เหลี่ยม เอ้ยอี เอ้ย อี ที่นี่มีสองตัวเลยเออดีเอ้ยไม่โดนไม่โดนอี มันจะมีพวกกากพวกเก่งอยู่อะ สบอกเละเละบอกเลยว่าเละถ้าเจอผมนี่คือเละไหนดูดิ มีอีกสองตัวด้านหน้าผมอะ ใช่มีสองตัวด้านหน้า ด้านหน้าตรงนู้นนะมีอีกสองตัว ตอนนี้เครื่องสแกนเมอร์นี่คือดีนะแต่ไอ้เป็นเจเนี่ยก็น่าจะดีพอๆกับไม้กระบอกแหละ ไม้กระบอกคือน่าจะเป็นพวกสาย attack อะ damage แรงมากอะไรประมาณนั้นอาจจะเป็นว่านั้นอาจจะอาจจะ ลอยบนท้องฟ้าเปล่าวะ ไม่รู้ดิแต่มันบินได้ไงยังไม่รู้เลย แต่แน่ฉันโดนฆ่าบ่อยมาก นี่รอบที่สามแล้วมั้ง น่าจะใช่อันนี้รอบที่สาม ถ้ารวมรอบเมื่อกี้ ตายสามครั้งแล้วนี่ ทำไมที่เสียงเหมือนมีคนอยู่แถวนี้ด้วย วงกลมคือเพื่อนอ่านั่นไงวงกลมจุด สามวงกลมต้องเดินไปหาเพื่อนหน่อยแล้ว เดี๋ยวนะ มันติดกำแพงว่าเปล่าวะ อ๋อในนี้มีซอมบี้ ไม่ใช่ซอมบี้มีหัวโลน พยายามอย่าไปยุ่งกับมันดีกว่า ข้างหน้าก็มี ควรทำไงดี เราไปถูกทาง แล้วควรอ้อม นั่นแหละคือสิ่งที่คิดได้คือควรอ้อมไปอย่างยิ่งเลย เฮ้ยกล่องปฐมพยาบาล น่าจะดีกว่าช็อกโกแลตด้วย เอากล่องพยาบาลมา ไอเกมนี้ก็ถือของได้น้อยซะเหลือเกิน โอเคเรากำลังไปหาเพื่อน แล้วนั่นอะไรวะทำไมหัวกลมเยอะจังอะ ไม่ได้อะไรก่อนทำไมหัวกลมเยอะจัง อันนี้จุดเราต้องเดิน ตรงนี้สินะ โอเคเออมันน่าจะขังตัวพวกหัววงกลมไว้ในนี้แหละ แล้วนั่นคือบ้านของเพื่อนแล้วหัววงกลมอยู่ในนั้นเลยเหรอ ไปหาเพื่อนดีกว่าชีดน่ากลัวว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดีวะ โอเคโอเคอยู่ถูกที่แล้ว เรามีกล่องพยาบาลช่วยใครได้บ้างอ่ะเพื่อนเอากล่องพยาบาลไหมเอาไป เอาไปใช้ก่อนไป เออดูท่าน่าจะเจ็บหนักแล้วนั่นน่ะเอามากล่องพยาบาลไปใช้นะเพื่อนฮิวเร็วๆโอเคสวยงามเพื่อน ไปเจอกล่องพยาบาลมาช่วยเพื่อนได้ดีจริง เรารักว่ะรักกล่องพยาบาลเลยรักเลยครับได้รักเลย <laughs> เฮ้ยอย่าถือจอกันดิรู้สึกล้างไม่ดีอีกแล้ว ไปดูเครื่องสแกนเมอร์ดิกดค้างเพื่อดู เฮ้ยมีคนบาดเจ็บด้วย อ๋อเพื่อนเราตัวนั้นเนี่ย เราจำได้เราเจอเฮอร์ชี่อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวรอเช้าก่อนค่อยไปเอาเฮอร์ชี่ เราต้องอยู่ในบ้านก่อนมันอันตรายเพื่อนอย่าทำอย่างนั้นมันอันตราย เดี๋ยวค่อย ก็เริ่มเล่นเป็นแล้วตอนนี้ก็ เขาได้แบบกดกล่องพยาบาลก็น่าจะใช้ค้างไว้แหละ โอ้ ใต้ก็จะไม่ค่อยดีเออ เฮ้ยมันกำลังทำกำแพงเข้ามาเพื่อน จำก่อน จะตายหมดน่ะเฮ้ยดี วิธีใช้คอร์สก็อย่างนี้แหละ อย่างแรกเราเลยที่เรากดค้างแล้วก็เลื่อนหน้าจอแล้วก็ปล่อย ถ้าเป็นสีแดงก็แปลว่าวางไม่ได้ ไปเป็นเรื่องคลาสสิกที่คนเขาน่าจะรู้กัน <coughs> เนี่ย damage แรงส่วนนั้นเอาไปทำลายไม้โดน มาดิ มาอีกดิมาอีกดิถ้ามาอีกโดนตีหัวรอบสาม รอบสองอาจจะตายก็ได้นะ หน้ามน เฮ้ยเพื่อนทำร้ายอะไร ทำอะไร จ้องจะทำอะไรอยู่ฮะ จ้องจะทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ จะสร้างบ้านกันนี่คือแบบ เหมือนคนเล่นไม่เป็นเลย ตอนนี้น่าจะแบบ โอ้ใกล้ตายหมดแล้วมั้งเนี่ย มันมาอีกแล้วตีตีหวดหวดหวดหมดไม่สนลูกใครตีหวด ต้องหวดครับต้องหัวแล้วเอาต้องหวด หวดหมดไม่สนลูกใครแล้ว มันมันจะมีสมองด้วยนะเนี่ยมันถึงลงกระบองอู้ตายตายนั่นน่ะ น่าจะตายแล้ว อืมโดนไปหนึ่งที สัตว์การโยกโดนไปรอบสอง น่าจะตายแล้ว น่าจะตายจริงแล้ว ไม่ตายก็สลบปะ ไม่รู้สิไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะตายหรือสลบเพราะว่าผมเคยตีหัวเด็กไอ้เนี่ยไอ้ที่ผมตีหัวเด็ก ตอนนี้เช้ายังปะตอนนี้เราจะเช้าแล้วเช้าแล้ว เอามาเอามาเอามา โอ้บักเตอร์ดิโอ้ย ลำบาก ลงเก็บไอ้พวกหัวนั่น ไม่ยุ่งจะดีสุดเอ้ยตัวอะไรตัวอะไรอ่ะเออลืมมองเลยเออ เออ ฟื้นฟูได้ไหมต้องกดไลค์ให้เกมนี้พร้อมกับจอยหรือจะจอยกรุ๊ป คลิปวันนี้ขอจบในเพียงนี้ See you again goodbye เจอกันวันหลัง